สวัสดีครับพบกับผมนะครับนพเครื่องนะวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันให้พวกพี่ๆได้ชมได้สะสมกันอีกแล้ว เช่นเคยนะครับพบกับผมนะครับใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะครับยังเหมือนเดิมนะครับเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สามสองเก้า ห้าห้าเก้าศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับการจะส่งสินค้านะครับเรามีให้เลือกกันสองระบบ นะครับระบบแรกคือชำระด้วยการโอนเงินนะฮะระบบที่สองนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเนาะนะครับองค์ไหนก็นะครับอย่าลืมนะฮะทักหรือโทรหาผมได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งให้ผมนพเครื่องกันด้วยเนาะ นะครับท่านจะได้ไม่พลาดเลยนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับของนพพระเครื่องนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกแล้วกันนะครับของคลิปวันนี้เลยนะครับองค์แรกก็จะเป็นปิดตาองค์นี้ผมไม่ทราบที่จริงๆนะครับปิดตาเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงโคตรเก่าเลยนะครับเปิดไม่แพงด้วยนะครับเปิดไว้หกร้อยเองนะครับ เป็นชนิดว่าเป็นปิดตาเนื้อผงเก่าๆนะครับเนี่ย ลักษณะด้านหลังนะครับจะมีเหมือนรอยยันนะครับเป็นรอยยันเก่าๆแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ปิดตาเนี่ยแบบนี้พี่ผมเปิดไว้หกร้อยเองนะนะครับ ถ้าพี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจมีมุมนะฮะทักทายหาผมได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับกดติดตามไว้กดถูกใจกดกระดิ่งนะครับให้ผมเนาะนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับเอาหกร้อยพอนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มานะฮะนะครับนิ้วมงนิ้วมือนะพี่ติดคมชัดทุกจุดเลยเห็นไหมเนี่ย นิ้วมือนะครับคมชัดมากๆนะครับเนี่ยหลังมียันด้วยเห็นไหมเนี่ย เอาหกร้อยนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จองค์นี้ผมมองว่าเป็นบางขุนพรหมนะนะครับจะมีคราบกุขึ้น อ่ะให้เห็นเลยนะครับคราบกุนี่แข็งๆนะเป็นบางขุนพรหมนะครับเห็นไหม คราบจุแข็งๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกุทั้งหน้าและหลังเลยพี่นะครับ เปิดเอาหกร้อยพอนะครับพวกนี้เอาหกร้อยบาท นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับผมมองว่าเป็นบางขุนพรหมนะ นะครับ ก็สมบูรณ์ดีนะพี่นะครับสมบูรณ์นะนะครับเนี่ย ตรงปกแน่นอนนะครับตรงปกตรงรูปนะครับ เอาหกร้อยนะครับ สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับง่ายๆเอาหกร้อยบาทพร้อมส่งให้นะครับพร้อมส่งให้นะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นปิดตาชินตะกั่วพิมพ์เล็กนะครับน่าจะเป็นพ่อแก้วพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์หายากนะ นะครับเป็นพิมพ์เล็กเลยนะครับฟังกันดีนะพี่นะครับเป็นพิมพ์เล็ก นะครับเป็นปิดตาลักษณะเป็นพ่อแก้วนะครับเนี่ยหลังเรียบๆแบบนี้เลย เอ่อเปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยนะครับพี่ๆอ่านะครับในราคาหกร้อยบาทนะครับ สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ พร้อมส่งให้นะครับพร้อมส่งให้นะ นะครับขอราคาหกร้อยนะครับปิดตาพ่อแก้วชิ้นตะกรัวนะครับแบบนี้เอาหกร้อยบาทนะครับพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นตัดชิดไหมเนี่ยตัดชิดนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ศุขอยู่แล้วพี่นะครับเป็นพิมพ์ตัดชิดพร้อมเลี่ยมโบราณเลยนะฮะ นะครับเป็นทองแดงเถื่อนๆแบบนี้เลยพี่ นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะครับเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้เจ็ดร้อยนะครับพี่ๆนะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้เจ็ดร้อยบาท นะครับถ้ามีมุมนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับโทรหาผมนะนะครับหรืออยากชมมุมไหนตรงไหนก็แจ้งผมได้บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปไปชมทางไลน์อีกทีกันเนาะนะครับจะได้ง่ายในการตัดสินใจนะครับในทุกๆครั้งนะฮะนี่ อ่านี่นะครับ นี่เอาเอาเจ็ดร้อยพอนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับเป็นพระชัยพิมพ์ชลูดนะครับเป็นหล่อโบราณอยู่แล้วพี่ นะครับโหเนื้อโคตรมันนะ เนื้อหาโลหะโหมันมาก นะครับเป็นพระชัยพิมพ์ชลูดนะครับ เปิดไว้หกร้อยพี่ นะครับ อ่าหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นพระชัยนะ นะครับสวยด้วยพี่ เอาเอาหกร้อยบาทพอนะครับอ่ะเดี๋ยวดูต่อไปกันต่อองค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาไหมพี่นะครับ เนี่ยเหรียญพระอาจารย์ทองวัดราชโยธานะครับ สวยมาก นะครับเนี่ยด้านหลังจะเขียนว่าแก้วคำวิบูลย์นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญนะฮะเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้จะเปิดราคาแบ่งปันไว้แค่แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจมีมุมก็ทักทายหาผมได้เลยนะครับไม่แพงนะพี่เอาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ องค์ต่อไปนะครับเป็นซุ้มกองนี้แล้วกันนะครับพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับนี่ จัดจ้านมากพี่นะครับดูด้านข้างดิ นะครับสวยมากๆนะครับ นะครับเป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับลึกๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดไว้หกร้อยนะครับพี่ๆนะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยบาทนะครับสำหรับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับ สวยนะ โหเนื้อโคตรจัดเลยพี่เนื้อแกร่งมาก นะครับสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นะ นะครับเอาไว้แพงพี่ นะครับเอาหกร้อยพอ นะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับองค์ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์นิยมเนื้อเงินยวงนะพี่นะครับเนื้อออกเงินเงินนะครับเป็นเงินเขาเรียกเงินยวงใช่ไหม นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ อ่านี่จะเป็นเทช่อเห็นไหมนะครับจะเห็นร่องรอยการหล่อโบราณเทช่อนะครับแบบนี้บริเวณตรงนี้เขาเรียกช่อนะครับ เขาเรียกว่าหล่อช่อนะครับนี่ซอกคอลึกๆนะครับเห็นไหมจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับพิมพ์นิยมเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับ นะฮะสำหรับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เปิดราคาแบ่งปันไว้แค่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับถ้าท่านใด เอฟ ซี สนใจก็ลองทักลองทายนะครับลองโทรกันได้นะครับไม่แพงนะพี่เอาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อน่าจะเป็นหลวงพ่ออินปะ นะครับเนี่ย ปีก็สองสี่เจ็ดสองนะครับสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นข้างเลื่อยนะครับเห็นไหม ข้างเลื่อยนะครับ ปีสองสี่เจ็ดสองนะพี่เหรียญนี้จะเป็นข้างเลื่อยไหมรอยฟันเลื่อยนะครับ เนี่ยแบบนี้เขาเรียกฟันเลื่อยนะครับดูได้เลยนะครับเป็นฟันเลื่อย นะครับเขาเรียกกันเหรียญขอบเลื่อยนะฮะแบบนี้นะครับผมเปิดราคาแบ่งปันไว้แปดร้อยบาทนะครับสำหรับหลวงพ่ออินนะ นะครับพระครูธรรมเสนานีนะพี่ เหรียญสวยมากนะครับข้างเลื่อยนะครับ ปีสองสี่เจ็ดสองนะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้แปดร้อยบาทนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับแอดไลน์มาหาผมได้เลยนะฮะ องค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงพ่อลุ่งนะครับแบบนี้จะเป็นพ่อลุ่งนะ สภาพเหรียญผมพูดได้เลยว่าสวยนะครับเหรียญนี้ผมพูดได้เลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับเป็นของหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับหลังยัน นะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้แค่แปดร้อยบาทนะครับพี่ๆอ่านะครับแปดร้อยบาทนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับทักไลน์มาผมได้นะนะครับอยากชมมุมไหนตรงไหนก็บอกผมได้แจ้งผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปไปชมนะครับอีกทีเนาะนะครับจะได้ง่ายในการพิจารณานะครับ อ่าเอาราคาไม่แพงนะพี่ เอาแปดร้อยบาทพร้อมส่งให้นะครับส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นปั๊มซ้ำแม็กพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ มันจะดูยากนิดนึงนะมันจะมีตลับนะครับ เนี่ยเป็นปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับเปิดไว้แปดร้อยผมให้ตลับด้วยองค์เนี้ย นี่โคตรสุดนะพี่ นะครับเป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับเขาจะหล่อโบราณก่อนเนาะนะครับแล้วเขาก็ไปปั๊มกระแทกอีกทีเขาเลยเรียกว่าเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับอย่างองค์นี้ผมเปิดราคาแบ่งปันไว้แปดร้อยนะครับผมจะให้ตลับด้วยนะครับพร้อมตลับหนึ่งใบนะครับตลับนะเป็นตลับเก่านะครับได้มากับพระเลยนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ เก่ามาก นะครับเอาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นปู่บุญไหมเนี่ยเหรียญหล่อปูปูบุญนะครับวัดกลางบางแก้วเลย นะครับเลี่ยมพลาสติกไว้ยังเก่านะครับเป็นเหรียญหล่อเขาเรียกว่าเหรียญเจ้าสัวนะครับ อ่านะครับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้ว เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เปิดไว้แปดร้อยนะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้แปดร้อยบาท นะครับถ้าชอบสนใจยังไงก็ลองทักลองทายนะครับลองโทรกันเนาะสอบถามผมได้เลยนะครับเอาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับปู่บุญนะนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จนะครับอยากจะให้ดูสมเด็จตรงนี้ นะครับตรงนี้จะมีคราบเขียวๆขึ้นนะครับไม่รู้ไปโดนอะไรมานะ นะครับมันจะเป็นคราบเหงื่อคราบอะไรสักอย่างนะพี่นะผม เอ่อองค์นี้เปิดไว้เจ็ดร้อยนะครับเนี่ยมวลสารดีมากๆนะครับมวลสารเก่ากึกเลยพี่ เป็นสมเด็จเนื้อหาเก่าๆนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ สวยนะเนี่ยไม่มีซ่อมเลยมวลสารเป็นเป็นเม็ดเลยพี่เห็นไหม เอาเจ็ดร้อยนะครับพี่ๆสนใจติดต่อได้เลยนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นพระรอดแล้วกันนะครับพระรอดกุมหาวันนะครับองค์นี้ได้เลี่ยมเก่าด้วย องค์นี้เปิดไว้หกร้อยนะครับพระรอดนะ นะครับใครสนใจบีมุมครับทักทายหาผมได้เลยนะครับสำหรับพระรอดนะ ไม่แพงพี่หกร้อยบาทนะครับผมได้มาขาเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมเก่า นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับสนใจก็ติดต่อกันได้เลยนะครับทักทายหาผมได้นะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับมาดูพิมพ์วัดหนังบ้างนะครับเป็นสำริดนะครับเนี่ย เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับลักษณะเป็นพิมพ์แต่งด้วย นะครับ เนี่ยดูได้เลยนะครับแต่งนิ้วมือนิ้วมือนะครับ ปิดตาวัดหนังนะครับเป็นสำริดนะพี่นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับยอดนิยมของปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะพี่จะดูยากนิดนึงนะครับมือสั่นนะพี่นะ นี่ เห็นไหมจะมีร่องรอยการแต่งตะไบชัดเจนมากๆนะครับนี่ นะครับเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ อ่าเป็นพิมพ์แต่งนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะฮะส่วนองค์ต่อไปนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพิมพ์เส้นได้ไหม นะครับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์หลักของบางขุนพรหมอยู่แล้วพี่ นะครับจะมีหมึกหรือปั๊มตายางหมึกสีน้ำเงินนะครับนะ นะครับหมึกนี่มีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินนะพี่ นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์หลักของบางขุนพรหมนะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยนะครับองค์เนี้ย นะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยบาท นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักหรือทายหรือโทรครับผมได้เลยนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับสำหรับสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นพิมพ์หลักของบางขุนพรหมนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นเป็นกะลาแล้วกันเนาะเป็นกะลาคล้ายๆกะลาลาหูนะพี่ นะครับเนี่ยมีรอยจงรอยจานนะครับผมมองว่าเป็นหลวงพ่อน้อยนะเนี่ยเห็นไหมเป็นราหูนะครับลูกกลมๆเล็กๆนะครับลูกไม่โตเท่าไหร่มากจะใหญ่กว่านิ้วโป้งมืออยู่แล้วพี่ นะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเป็นกะลานะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะพี่กะลาลูกเล็กๆนะครับ เห็นไหมมีอักขระรอยจานนะครับ เป็นกะลาราหูนะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นกะลาราหูเห็นไหม นะครับแล้วก็มีรอยจานรอบลูกเลยนะนะครับเป็นอีกหนึ่งชนิดเครื่องรางนะเนี่ย นะครับมีรอยจงรอยจานชัดเจนด้วยนะครับเปิดไว้หกร้อยบาท นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่ เป็นของเก่าของโบราณอีกชนิดเครื่องอ่าอีกหนึ่งชนิดของเครื่องรางนะครับของหลวงพ่อน้อยนะครับเปิดไว้แปดร้อยหกร้อยบาทนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นปูเผือกพิมพ์ขุดสาไหม เลี่ยมพลาสติกเก่าหน่อยพี่นะครับ นี่นะครับปูเผือกนะนะครับปูเผือกเลย นะครับเป็นพิมพ์ขุดสระแน่นอนนะครับเป็นพิมพ์ขุดสระนะครับแต่ว่ามันเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับนี่ ผมได้มาคาเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผมเปิดราคานะครับเอ่อเอาราคาแล้วกันเนาะนะครับเอาราคาแล้วกันนะครับเอาไปราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสนใจนะครับแอดไลน์มาสอบถามหาผมได้เลยนะครับขอชมรูปเพิ่มเติมยังไงก็ได้นะครับอยากชมมุมไหนตรงไหนแจ้งผมได้เนาะนะครับจะได้ชมกันง่ายๆนะครับเอาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นขุนแผนเนื้อดินนะครับ สภาพสวยมากขุนแผนเนื้อดินตรงนี้พี่ นะครับเปิดไว้หกร้อยนะครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับดินเก่านะครับมีตลับนะครับให้หนึ่งใบนะครับก็คือตลับ ใช่เฉพาะขุนแผนตรงนี้พอดีเลยพี่นะครับเป็นตลับสแตนเลสนะครับ เปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยบาท นะครับสนใจมีมุมนะฮะทักหาผมโทรหาผมนพเครื่องกันได้นะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่วนองค์ต่อไปองค์นี้พี่ผมพูดตรงๆนะครับผมไม่ทราบนะรู้ว่าเป็นปิดตานะครับเป็นชินตะกั่วแต่เสียดายนะครับผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรใครพอจะทราบบ้างพี่ นะครับใครทราบหรือรู้ที่ก็บอกกันได้แจ้งกันได้นะครับจะได้เป็นความรู้ของหลายๆคนหรือเป็นความรู้ของผมด้วยนะครับถ้าอะไรไม่ไม่ทราบไม่รู้นี่ผมก็จะพูดตรงๆนะครับผมเปิดไว้หกร้อยนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ นางพญาเหรอนางนางพญาองค์นี้ก็สวยนะพี่ได้เก่านะครับแห้งๆเลยเปิดไว้หกร้อยเหมือนกัน นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะนี่จะมีรอยกงรอยกดชัดเจนมากๆนะครับสำหรับสมเด็จนางพญานะครับ เปิดราคานะครับไว้หกร้อยบาท นะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยบาท นะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับหกร้อยบาทนี่คงดูก้นนะ สวยนะนางพญาองค์นี้หกร้อยบาทนะครับส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นนี่ นี่เดี๋ยวพี่ดูเนื้อดิ มวลสารดีมากนะครับเปิดไปแปดร้อยองค์นี้ สวยสุดพี่ สวยจริงพี่ตรงปกและตรงรูปแน่นอนนะครับ มวลสารดีมาก นะครับ เปิดราคาแบ่งปันไปแปดร้อยนะครับ สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณไหม นะครับ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นวัดสุทัศน์นะครับเจ้าคุณศรีนะครับ เจ้าคุณศรีเนาะ เจ้าคุณศรีนะครับวัดสุทัศน์นะครับเป็นหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะครับ เปิดไว้หกร้อยนะพี่ นะครับเปิดราคาแบ่งปันเอาหกร้อยบาท ถ้าชอบองค์ไหนก็ทักทายหาผมได้เลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะครับ เอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ จอบเล็กนะครับจอบเล็กองค์นี้จอบเล็กองค์นี้นี่โคตรเก่าเลยพี่ เป็นจอบหล่อโบราณวัดบางคลานนะครับเปิดไว้เจ็ดร้อยนะครับสำหรับจอบเล็กนะครับจอบเล็กบางคลานนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่นนะครับทันหลวงพ่อเงินแน่นอนนะครับทันหลวงพ่อเงินแน่นอนนะครับเขาเรียกว่าจอบเล็กนะครับ เก่ามากนะครับผิวเดิมๆผิวหิ่งๆผิวบ้านๆนะครับ เอาเจ็ดร้อยแล้วกันพี่นะครับสนใจก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญข้างบัวไหมนะครับพร้อมตลับ นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับท่านสร้างไว้แต่ว่าผู้ดูนะครับรู้ๆอยู่นะครับว่าท่านนี่นับถือหลวงปู่ทวดมากนะครับท่านก็เลยสร้าง เป็นหลวงปู่ทวดนะครับข้างบัวนะครับเป็นหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเป็นผู้สร้างเหรียญนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญข้างบัวนะครับด้านข้างของหลวงปู่ทวดก็จะมีบัวนะเห็นไหม เขาเรียกว่าเหรียญข้างบัวนะครับนี่ นี่นะครับแต่ที่ระลึกวสกนี่ย่อมาจากวัดสแกนะครับปีสองห้ายี่สิบนะครับเหรียญนี้ผมเอาเจ็ดร้อยพร้อมตลับ นะครับผมจะให้ตลับไปด้วยนะครับ เป็นตลับที่ผมได้มากราบพระเลยเจ้าของเขาโอ้โหไป ใส่มาเฉพาะองค์เลยสวยงามมากนะครับวสกนะครับปีสองห้ายี่สิบนะครับเปิดราคาแบ่งปันขอเจ็ดร้อยนะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นเอ่อ <coughs> ปิดตาปู่เอี่ยมองค์นี้โคตรคลาสสิกเลย นะครับแต่เสียดายก็คือเป็นครึ่งซีกนะครับครึ่งซีกแต่ว่ารักรักแบบนี้นะฮะเห็นแล้วต้องจบนี่ นะครับรักร้อนๆแห้งๆแบบนี้นะครับก็คือรักได้อายุขององค์พระนั่นเอง เห็นไหม นะครับเห็นเนื้อในนะครับเห็นเนื้อในเลยนะครับ ผมเปิดไว้แปดร้อยนะครับสำหรับวัดสะพานสูงตรงนี้นะครับเปิดราคาแบ่งปันไว้แปดร้อยนะครับสำหรับพี่พี เอฟ ซี เลยนะครับไม่แพงนะครับราคานี้นะครับจับต้องได้ทุกคนนะครับ ปิดตาปู่เอี่ยมนี่สุดยอดแล้วพี่ นะครับ สวยตรงปกแน่นอนนะครับเอาราคาแปดร้อยบาทพร้อมส่งให้นะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะพี่นะครับเป็นอีกหนึ่งพระผงนะครับผง นะครับเขาเรียกว่าเป็นผงวิเศษผงอะไรนะ ผงยาจินดามณีอะไรสักอย่างหลวงปู่บุญนะครับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์หลวงปู่บุญอยู่แล้วพี่ นะครับวัดกลางบางแก้วนะครับวัดกลางบางแก้วพี่ดูเนื้อดิ นะครับเนื้อโคตรเก่าอ่ะ เป็นลักษณะเนื้อผงยาจินดามณีนะฮะ นะครับ เอ่อเปิดราคานะครับเปิดราคาไว้หกร้อยองค์เนี้ยนะครับเป็นพระพิมพ์หลวง ปู่บุญนะครับ เอาหกร้อยนะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เรือว่านนะครับมีเก้าเจ็ดใช่ไหมอ่าเนี่ยจะมีไข่ขึ้นเยอะหน่อย นะครับเนี่ยไข่นะครับไข่ธรรมชาตินะครับขึ้นจากเนื้อว่านนะครับ เนี่ย นะครับ ผมเปิดราคานะครับเนี่ยดูกงดูก้นนะครับสวยงามมากๆนะครับผมเปิดราคาแบ่งปันไว้แปดร้อยนะครับพี่ๆนะครับ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจมีมุมนะครับสมบูรณ์นะไม่มีซ่อมไม่มีบิดแล้วก็ไม่มีหักนะครับพระอยู่ในฟอร์มที่สวยเลย นะครับ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะครับสำหรับเนื้อผงเนี่ย อ่าไม่ใช่เนื้อว่านนะครับโทษทีนะเป็นเนื้อว่านนะครับปีเก้าเจ็ดนะครับรุ่นแรกเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดแล้วนะครับก็จะมีว่านขึ้นธรรมชาตินะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปเนี่ยมาดูองค์นี้กันบ้างนะครับเฉพาะพระเนี่ยผมเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน นะครับสำหรับปิดตาแอบางไผ่นะไม่รวมตลับนะครับตลับขายแยกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้กันต่อนะครับนี่ นี่คือสุดยอดสุดยอดแห่งพระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับ เซียนแร่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู นะครับ อือหือดูดูแร่ดิ นะครับเป็นเนื้อวิเศษนะครับเขาเรียกเนื้อแร่นะครับนี่ก้นนะครับ ผมเปิดราคานะครับแบ่งปันไว้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี สนใจยังไงลองทักทายหาผมได้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นพระชัยท่านเจ้ามานะฮะนี่สามปื้มแม่พระชัยท่านเจ้ามานะครับพระชัยฐานเตี้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยหรือหัวหัวทุยนะครับ หรือเสียนทุยนะโทษทีนะเสียนทุยที่เขาเรียกกันนะครับนี่ นะครับเป็นหล่อโบราณพระชัยท่านเจ้ามานะครับมีฐานเตี้ยฐานสูงนะครับองค์นี้เปิดไว้แพงนะพี่เปิดไว้หกร้อยเองนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับสอบถามกันได้นะครับ เอาหกร้อยนะพี่เอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะผงคุกลักลงรักปิดทองนะครับ ปิดตาโคตรเก่าเลยนะครับเป็นพิมพ์ลักษณะเล็กๆนะครับไม่โตมากนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล็กมากนะครับขนาดห้อยคอนะฮะ นะครับผมแนะนำนะถ้าได้องค์นี้ไปเพราะว่าพระมันสมบูรณ์พี่แนะนำให้เอาไปเลี่ยมนะครับจะได้พระที่สมบูรณ์นะครับ นี่ผงคุกลักนะครับเปิดไว้แปดร้อยพี่โคตรเก่าเลย จะเป็นลักษณะเป็นปู่จีนเป็นอะไรอย่างนั้นเลยนะพี่ เอาแปดร้อยแล้วกันนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับเป็นแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้องค์นี้จะมีตลับให้นะครับนี่พระสวยนะมีตลับให้หนึ่งใบเห็นไหม นะครับตลับเนี่ยใส่พอดีกับพระเป๊ะเลยพี่นะครับ แค่ตลับนี้ก็หลักร้อยอยู่แล้วพี่ นะครับผมเปิดไว้หกร้อยเองนะครับพร้อมตลับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับสวยมากนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะฮะ นะครับดูเนื้อดิโอ้โห ชุบนิกเกิลมานะครับ พระครูวิสัยโสพลหรือพระอาจารย์ทิมนะครับเปิดไว้หกร้อยบาทเองนะครับสนใจโอ้โหนะพร้อมตลับให้ด้วยนะครับราคานี้ไม่แพงนะครับราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องและเข้าถึงได้แน่นอนนะครับเอาราคาหกร้อยบาทนะครับสนใจก็โทรกันได้เลยนะครับหรือใครจะชอบเป็นสมเด็จอรหังไหมนะครับหลังยันไหมเนี่ย สมเด็จอรหังหลังยันนะฮะแบบนี้เราก็นี่เอาไม่แพงนะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จอรหังหลังยันนะครับ เปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยนะพี่ สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับง่ายๆนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับส่วนองค์ต่อไปเนี่ยองค์นี้ผมไม่ทราบจริงๆพี่นะครับรู้ว่าเป็นปิดตานะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็น ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะ นะครับ เอาหกร้อยได้ไหมพี่ นะครับเอาสักหกร้อยแล้วกันเนาะ นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ก็จะเป็น ปิดตาอีกหนึ่งองค์นะเป็นผงคุกลักนะครับ ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ของหลวงปู่จีนเลยนะ เอาหกร้อยพี่ โคตรมันอะ เอาหกร้อยบาทแล้วกันนะครับไม่แพงนะครับอ่ะมาดูพิมพ์ขี้ตากันบ้างพิมพ์ขี้ตาองค์นี้โคตรคลาสสิกเลย นี่นี่ นะครับเป็นหล่อโบราณเห็นไหมก้นเทเบ้านะครับก้นเทเบ้านะครับอาจจะไม่สวยนะครับบางองค์เขาก็แต่งตะไบบางองค์ก็แต่งไม่ได้แต่งเลยบางองค์ก็แต่งน้อยนะ นะครับเห็นไหมองค์เนี้ยนะครับดูดิดูเนื้อดิ นะครับ มีลงมีหลุมยุบก็คือคราบขี้เบ้านะพี่ นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตายุคต้นของพระเงินบางคลานนะครับ เอาเอาเจ็ดร้อยพอพี่ นะครับสนใจก็ทักหรือโทรหาผมได้เลยนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพิมพ์ขี้ตา นะครับ สวยนะ นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับหรือใครจะชอบรูปถ่ายไหมพี่นะครับรูปรูปถ่ายนี่หลวงพ่อทาบนะ นะครับวัดกระบอกขึ้นพึ่งก็จะมีสีพึ่งของท่านด้วยนะครับเปิดไว้เจ็ดร้อยพอนะครับ นะครับเป็นรูปถ่ายนะ นะครับรูปรูปถ่ายนะครับเนี่ยหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นสีพึ่งนะครับโอ้ถ้าเป็นหลวงพ่อทาบที่ท่านดังเรื่องสีพึ่งนะครับเมตตามหาเสน่ห์นะครับ สำหรับหลวงพ่อทาบนะครับพร้อมรูปถ่ายนะครับนี่ อ่าเปิดราคาแบ่งปันไว้เจ็ดร้อยนะครับพี่ๆสนใจก็ติดต่อกันได้เลยนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ นะครับพิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์หายากอยู่นะนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะพบเจอนะครับ เอาเอาสักหกร้อยนะเอาสักหกร้อยบาทแล้วกันนะครับ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี มีมุมดีกว่านะครับสนใจก็นะครับทักหรือโทรหาผมได้เลยนะครับง่ายๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันเนาะนะครับเอาไม่แพงนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับส่วนองค์ต่อไปนะครับบ้านแหลมเหรออ๋อ เอ๊ะ สมเด็จองค์นี้นะครับเอ๊ะ ดูเนื้อพี่ อ๋อ นะ ต่อจากต่อจากปิดตาแล้วกันสมเด็จต่อจากปิดตาแล้วกัน พี่ดูเนื้อดิโคตรดีเพิ่งเห็นนะเนี่ย เอาแปดร้อยแล้วกันพี่นะครับ นะ น่าจะเรียกพิมพ์พระประธานไหม นะน่าจะเป็นพิมพ์พระประธานนะพี่พิมพ์เนี่ย วัดระฆังนะครับวัดระฆังนะ เขาเรียกพิมพ์พระประธานนะครับเปิดไว้แปดร้อยบาท นะครับ สนใจนะแอดไลน์มาสอบถามหาผมได้เลยนะครับนี่สวยนะน่าจะเป็นพิมพ์พระประธานเนาะ อ่านะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับพิมพ์พระประธานเอาแปดร้อยบาทนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นอ่าเหรียญพระอธิชาวัดเผือกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพระอธิการชาวัดเผือกนะครับนี่ ปีสองสี่แปดศูนย์นะครับที่ลึกอ่านี่เห็นไหมปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับเอาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสนใจยังไงลองติดต่อกันได้เลยนะครับทักทายหาผมได้นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเป็นหนุมานองค์นี้นะครับ องค์นี้จะอมดำๆหน่อยนะครับอมดำๆหน่อย นะครับจะมีรอยจานเห็นไหม เอาหนึ่งพันนะพี่หนุมานนะครับนี่ เก่ากึกนะครับมีรอยจานด้วยนะเนี่ย นะครับเป็นอีกหนึ่งชนิดเครื่องรางนะครับหลวงพ่อสุนสารคุณนะครับ เอาหนึ่งพันบาท นะครับท่านใดสนใจมีมุมก็ทักทายหาผมได้เลยนะครับเอาหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะครับสำหรับหนุมานหลวงพ่อสุนสารกุลนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเอพิมพ์เสมาวันทานะครับหรือ วัดพลับนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์เสมาวันทานะเพราะว่าวัดพลับนะครับจะมีค่อนข้างหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์ตุ๊กตาเล็กตุ๊กตาใหญ่นะฮะอันนี้จะเป็นพิมพ์เสมาวันทานะครับลงรักนะครับ เอาหกร้อยพอนะครับเอาหกร้อยบาท นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่นะ นะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นวัดทองไหมเอาไม่ใช่วัดทองนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาพระกิ่งก่อนนะครับพระกิ่งก่อนนะครับพระกิ่งพระสุทัศน์นะครับ โคตรมันนะ นะครับ เป็นลักษณะเป็นพระกิ่งนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะให้ดูก้นนะฮะ ก้นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับด้านข้างนะครับเปิดไม่แพงนะพี่ นะครับเปิดไว้หกร้อยนะครับเปิดแบ่งปันไว้หกร้อยบาทนะครับสำหรับพระกิ่งพระสุทัศน์นะครับ นี่ เอาไม่แพงนะพี่เอาหกร้อยนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เอ่อผมมีอีกองค์นะพระรอดนะแต่ว่าองค์นี้จะออกเนื้อดำๆแล้วก็จะลงทองมาด้วยนะครับเปิดราคาเท่ากันนะพี่เอาหกร้อยองค์นี้จะมีคราบหน่อยๆนะครับเป็นพระรอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าปีคราบทองเอ่อร้อยเขาลงทองนะแต่ออกเนื้อจะออกดำๆนะครับ เอาหกร้อยนะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสนใจนะฮะติดต่อได้เลยนะครับทักทายหาผม เอาหกร้อยนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหันข้างของพระอาจารย์ฟั่นนะนะครับ อ่าเนี่ยเป็นเหรียญหันข้างนะครับของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญนะครับที่ทันพระอาจารย์ฟั่นแน่นอนนะครับ อ่าเหรียญหันข้างเนาะนะครับเนี่ยด้านหลังจะเขียนว่าอุดมสมพรนะครับผมเปิดราคาแบ่งปันเอาหกร้อยพอนะครับพี่ๆนะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับแอดไลน์มาหาผมได้นะเอาหกร้อยบาทพร้อมส่งให้นะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นฐานเอ๊ะผมมองก็เป็นฐานแซมนะแต่ว่ามันสภาพสึกๆหน่อย ขอคนรับได้แล้วกันนะครับ เอาหกร้อยพอนะครับเอาหกร้อยบาทแล้วกันนะถันแซมนะครับด้านหน้าจะสึกไปบ้างนะครับ ก็จะตามเอ่อเขาเรียกอะไรนะ นะครับ ขายตามสภาพนะครับ ถ้าถ้าได้มาแพงผมก็จะเปิดแพงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าได้มาไม่แพงผมก็จะเปิดราคาที่ไม่แพงนะครับผมว่า เอฟ ซี บางคนก็เข้าใจนะพี่นะครับ ตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ องค์นี้ได้มาไม่แพงนะครับมันสึกนิดนึงผมก็ได้มาไม่แพงผมก็เปิดราคาแบ่งปันไว้หกร้อยนะครับสนใจสนใจติดต่อได้เลยนะครับเอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่าองค์ต่อไปนะนะครับเป็นอ่า